ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับลีลาท่าทางของคุณทักษิณนั้นไม่มีการสงวนท่าทีไม่มีการสงวนปากคำอยากไปไหนไปอยากพูดอะไรพูดนะครับเหมือนเขามั่นใจว่าเขามาอยู่ในจุดที่ไม่มีใครสามารถทำอะไรก็ได้ไม่มีใครสามารถโค่นเขาลงได้อยากทำอะไรทำนะฮะเหมือนกับเขากำลังจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนสมัยที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อ 20 ปีก่อนพูดง่ายๆว่าเขากำลังจะทำให้ระบอบทักษิณกลับมาฟื้นคืนชีพภาค 2 ในปีนี้นะครับเขาจะไปบรรยายพิเศษเขาจะไปแสดงวิสัยทัศน์เขาจะไปช่วยหาเสียงเขาก็พูดทั้งที่เขารู้อยู่แล้วว่ามีคนจับจ้องจับผิดเขาอยู่ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามีบรรดานักร้องนะฮะคอยจะจับผิดเขาอยู่ว่าเขาครอบงำพรรคไหมนะฮะเขาทำอะไรแบบนี้ผิดกฎหมายไหมแต่เขาก็มองบรรดานักร้องเหล่านี้ว่าเป็นพวกเสียงหมาเห่าเขาไม่ยี่หระแล้วก็สิ่งที่เขาพูดในเวทีต่างๆนะครับคล้อยหลังเนี่ยนะฮะ ทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็จะไล่รับมาเป็นนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปแสดงวิสัยทัศน์ว่าจะต้องขึ้นแวตจะต้อง ให้เงินหมื่นกับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเป็นเงินหมื่นเฟส 2 จะต้องทดลองใช้บิตคอยน์ในจังหวัดภูเก็ตนะครับเพียงวันสองวันที่ผ่านมาหลังจากที่ทักษิณไปพูดนะรัฐมนตรีของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็จะไปรับลูกและก็ทำเป็นนโยบายในรัฐบาลชุดนี้ทันทีและบางครั้งสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยู่ในที่ประชุมครม.อย่างเช่นล่าสุดที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางคนบางพรรคว่าเป็น EF ไม่ได้เป็นเลือดสุพรรณทำไมไม่ ผ่านกฎหมายภาษีนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ในที่ประชุมครม.แล้วทักษิณรู้ได้ยังไง เขามีความมั่นใจมากนะฮะเขาอยากพูดอะไรเขาก็พูดนะครับทั้งที่ตอนนี้เขามีเรื่องมีคดีมีเรื่องร้องเรียนติดตัวอยู่3เรื่องนะฮะมีเรื่อง112มีเรื่องของครอบงำพรรคนะที่ไป บรรดาหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปในบ้านจันทร์ส่องหล้ามีเรื่องของชั้น14นักโทษชั้น14ซึ่งปปช.กับแพทยสภา บอกว่าเรื่องนี้มีมูลนะครับคณะ เครือข่ายภาคประชาชนก็เพิ่งจะไปกระตุ้นให้ปปช.ได้ทำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับเขาเรียกว่าไปกระตุ้นเขายังไม่ได้ไปขอบคุณนะครับเพราะปปช.ก็อย่างที่เราทราบเลยฮะก็มองกันว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอมาในชั้นปปช.นั้นสามารถที่จะเป่าให้หายไปได้ คุณตู่ชุติพรก็เราบอกว่าอยากให้ปปช.ทำเรื่องคดีชั้น 14 อย่างเป็นจริงเป็นจังและจะกลับมาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและล่าสุดสิ่งที่ทักษิณไปพูดหาเสียงที่เลือกตั้งนายกอบจ.อุบลราชธานีทักษิณบอกว่าเขากลับมาอยู่กับพี่น้องเขากลับมา ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท อันนี้ผิดกฎระเบียบของกกต.อย่างชัดเจนซึ่งห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดนะฮะ แต่คุณทักษิณไปพูดแล้วอ้างอิงสถาบัน มันก่อให้เกิดความเข้าใจผิดกับบรรดาผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับอันนี้ผิดกฎระเบียบของกกต.เลยก็ต้องจับตาดูนะครับว่าปปช.กับกกต.จะมีน้ำยาจัดการเรื่องนี้หรือไม่หรือว่าคุณทักษิณกลับมาอยู่ในจุดที่ไม่สามารถที่จะโค่นเขาลงได้แล้ว